ซินหมิง แต้มนั้น7-5 ปริมเทคตัวขึ้นแล้วก็ตบเร็วลูกนี้เล่นเอาไต้หวันไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวครับ ดูนี่ครับความเก๋าของปริมอินทวงศ์8-7 ครับ ไต้หวันหนีไทยไป1แต้มไต้หวันเสิร์ฟข้ามมาปริมตบเร็วครับ ยอดเยี่ยมจริงๆ โอ้ลูกนี้ของปริมถือว่าได้ผลทุกครั้งครับทำท่าเหมือนจะกระโดดขึ้นไปเซตแล้วก็เทคตัวหมุนแล้วก็ตบลงมาเลยครับศรีสาคร บุษบันพระแสงแก้วครับเสิร์ฟ แต้มของไทยตอนนี้ตามอยู่7-10โดนตบเร็วอีกแล้วครับปริมตบกลับไปคืนบ้าง แล้วก็เป็นแต้มของไทยครับ ดูครับ เอาหมายเลข5เข้ามาเสิร์ฟครับ สถิตสุดใจ ของไทยตามอยู่ครับตอนนี้9-11 ตามอยู่2แต้มปริมตบอีกแล้วครับ เด็ดขาดจริงๆครับลูกนี้ เป็นการเทคตัวขึ้นแต้มของไทเปตอนนี้ตามขึ้นมาเป็น2-5นี่แน่ครับปริมแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งแม่ลูกเมื่อกี้ตบไม่ลงต้องลูกนี้ครับเทคตัวขึ้นแล้วก็หมุนตัวตบเลย ไทยอยู่7-2ลิขิตเสิร์ฟข้ามไปแล้วครับลูกยังอยู่ในแดนของไต้หวันเล่นเร็วมาครับ แก้บอลไป โอ้แล้วลูกนี้ปริมก็แก้ไขสถานการณ์ได้ดีอีกแล้วครับ เทคตัวขึ้นจากกลางสนามครับแล้วก็ตบเคาะข้ามไปลงที่ท้ายสนามครับ นักกีฬาประเภททีมซึ่งถือว่าเป็นประเภททีมแรกของประเทศไทยครับที่มีโอกาสได้เข้าไปแข่งขัน ในกีฬาระดับโลกครับ ตอนนี้ทีมชาติไทยนั้นนำอยู่11-3ครับโอ้ลูกนี้ตบลงไปสบายๆอีกแล้วครับ ดูครับ ขึ้นไปทำท่าจะเซตนะครับไม่เซตปริมตบเองครับ
ร้องห่มร้องไห้กันระงมไปเลยครับนี่บรรยากาศเหมือนเดิมอีกครั้งนะครับ เราชนะ 3-0 ในรอบแรกแล้วก็รอบชิงชนะเลิศครับเรานำฟิลิปปินส์ 1-0 แล้วนะครับหวังว่าเหตุการณ์จะไม่เหมือนคราวที่แล้วครับ เซตที่ 2 ครับ